ต่อไปเป็น EP ที่2นะครับอ p ที่สบทสวดจุลลชัยยะปรกรนะครับะโมมีพุทธเทชะสารตาะตายะธรรมิกาเทชะปะสิทธิปสีเท,ท,ทวานารายะประเมสุราสิทธิพรมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีระขากาสม,มุทาภูตงุงคังคาจะสัพพม,มะชัยยะปะสิทธิพระวันตุเต ชยยะชายยะธารณิธรดีอุตตธิอุตตธีธนธิธนตีชายยะชายยะฆาคนละตุลละนิสัยนิไรสายเสนเมรุราชพลนรชีชายยะชายยะคมพีโสมพีนาเคธนาคีปีศาจะภูตะการีชายยะชายยะสุนิมิตาโรคีชายยะชายยะสิงคีสุธานธานมุขชาชายยะชายยะวรดุลณมุขศาสตราชายยะชายยะจัจปาทินานฆาภุรคันทก ช,ช,ช,ชัยยะชัยยะคัจฉคณตุลงสุกะพระผู้ชงศีหาพยขะตีปาชัยยะชัยยะวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุนะสุทธินารดีชัยยะชัยยะสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันติสัทธาชัยยะชัยยะมังกราตรยาภักขวัเเคชัยยะชัยยะวรุณยัเเคชัยยะชัยยะรักษเสสุระพุ ชาติชาชัยยะชัยยะพรมเมนทนาคาชัยยะชัยยะราชาที่ราชาชัยชัยยะชัยยะปทวินสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหาินเทวาชัยยะชัยยะพรหมสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิลุหะโควิลุหะโคจันทิมาราวิอินโทจะเวนะเตโยจะกูเบโรวะรุโนปิจะอคิพายโย อาครับอคิวายโยจะปาชุนหะนะปาชุนโหกุมาโรตัทถพทัตตารัโออัฏฐาสาอัฏฐาศามหาเทวาสิทธิตาปสาอัฏฐโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยยะรามโอภวันตุเตชยยะธรรมโมจะสังโฆจะ รัสัะปาโลจักชัยยะกังเอตนะชัยยะเตชัยยะเตเชดชัยยะสดทีพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสักสิริมโตอายังมารัชจักปาปิมโตปราชโยโอโคสยามโหติมเทปโมทิตาชัยยะตาตธรรมะโมคณามเหสีโนอุ ชโยปิพุทธะสิริมาโตอายังมารัชฌะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทฟะโมทิตาชยัตถาอินทนาขนามเหสีโนชโยปิพุทธะสิริมาโตอายังมารัชฌะจะปาปิมาโตปราชโยอโคสยามโพธิมเทฟะโมทิตาชยัตถาเพวขนามเหสีโนชโยปิพุทธะสิริมาโตอายังมารัชัะจะปาปิมาโตปราชโย อุโคสยามโพธิมัติปโมทิตาชยตถาสุปันนะคนามเหสินโนชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมรัจจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมัปรปโมทิตาชยตถานาคคณนามเหสินโนชโยปิพุทธะสิริมโตอายังมรัจจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมัติปโมทิตาชยตถาสพพมคนามเหสินโนชยันโตโพธิยามูเลสกายะสกา สักยานังนันทิวัฒนงเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกศีเสปัทวิปัะวิโปคะเรอภิเศเกสัพพุทธานังอัปคัปัะโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังคะลังสุป,ปะพา,าต,ตังสุหุติทิตังสุหุติตังสุ ขะโนสัมมุโตจะสุยิถังพรหมจาริสุปัทขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปัทขีนางปัทขีนางมโนกรรมังปนิธีเตปัทขีนาปัทขีนานิกัตตวานะราพันตัดเตปัทขีเนเตอัทรัฐาสุกิตาวิรุธหาพุทธสาเสนอโรคาสุกิตาโหทะสหสเพหิยาติพิสุนันตุโพโต เยเทวาอัศมิงฐานเนอธิคาตาธิคายุกาสถาหนตุสุกิตาหนตุสัพพธารักขันตุสัพพัสตานังรักขันตุชีนะสาสนังยากาจิปัตนาสเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวะราหกาโรคาปจุทาวาเตสังนิวาเรนตุสั นิมานุจะสัพพะทากายาสุขขังจิตสุขขังอรหันตุยะถาระังบทสวดธรรมยามะสุตตังเอวามีสุตตังเอกังสมยงังภะควาสาวัตถียังวิหารติเตเชเตอเชตะวณเนอานากะปินทิกสะอารามตีตะตะโขภะควาภิคุอามันเตสิพิขโวติพระทันเตติ เตพิกูพระควตโตปัจจโสสูงพระวะเอตตะทวะโอเอตะทวะโวจะอุปปาทาวาภิกเวตถาคตาตถาคตานังอนุปปาทาวาตถาคตานังทิฏตาวาสาธาตุธรรมมทธิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจติตั้งตถาคโตอภิสัมพุทธิติอภิสมติอภิสัมพุทธิิตาวาอภิสมตตวา อาจิคติเทเสติปัจ,จเปติปัฏฐเปติวิวาราติอภิชติอุตตานีกโรติสเพสังคาราอานิจจติอุปปาทาวาพิกเวตถาคตานางอนุปปาทาวาตถาคตานางทิตตาวัสสาธาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยามตาสเพสังคาราทุกขาติ ตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปปทาวาภิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุรับอ่ธรรมตติตตาธรรมนิยมตาสัพเพธรรมะอนัตตา ตังตาถาคโตอภิสัมพุธติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเตเสติปัจจเปติปัทเปติอวิวรติอภิพัชติอุตุตานีกโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิทมะโวจะภะควาอัตตมนาเตพิกขูภะคววโตภาสีตังอภินัุทุปติบทสวดพัทเทกัตนคาถาแปลอตีนางนานะวะ วาคะเมยยะนปะติกังเขานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาไัยและไม่พึ้นะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะหีนังตังอัป,ะปะตัตจัจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลาบไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนานจัโยธรรมัตัทธัตถะวิปัสสติอสัต อสังหิรังอาสังกุป,ปังตังวิทามนูภาหูหาเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่น,นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนเง่นค่อแขนเขาควรพ,พ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อเัจชวะกิจจะมาตับพังโกชัดยามารานังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้นพรุ่งนี้นหิโนสะคันเตนะมหาเสนนะปมัจจุนา การผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโหอโหรต,ตะมะตันทิตังตังเวพัทเทการัตโตติสันโตอาจิกะเตมุนิมุน้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นมไม่มีไม่เกียดข้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้อยู่แมนเพีนนะ้นทีเดียวก็น่าชมบสวดธรรมะสังเวคปัจจเว คณะแปรสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามรทมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปรธรรมนามรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าว่าเราว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเราอัุวังชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรังความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมายามาริับพังอันของเราเป็นพึงตายเป็นแน่แท้มรณงปริโยสาสนังเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยะต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณงเมนิยะต่งความตายของเราเป็นของเที่ยง ว่าตะควรที่จะสังเวชอายังกายโอ,อาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอัเปเปตวิญ,ญญาโนคันปัสสกวิญญ,ญาณอุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอัสสติเศษสติจักนอนทับปฐทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงฆลาอิวังอ,อิวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนผืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เทียงหนอะอุปทาทาวยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวานิรันิรุช,ชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมมีดับไปเตสังวุปสโมสุขโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามารันติจะสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจะมาฤสเรที่ตายแล้วกำล oo te te ังจะตายเตตเตทเวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาถิเมเอถะสมมยุสังสยโยความตายในสองสงฆยในตอนนี้ไม่มีใครเอาเลยบทสวดเมตายยังกิจจิยังกิจิก็ กุศลังกรรมังสเพหิปเตหิกตังปุญญโนอนุโมทันตุสุนันตุโพยโตเยเทวาสัมิงธาเนอทิขตาทีขายุกาสัทธาหอนตุสกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุมุตเมตามาตาปิตาสกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัเพยติกาสกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัเพายาติกาสกิตาหนตุทุกขาปมุตจันตุสัเพยปิสาสัเพยักขาสเพเปตา สุกิตาโหนตุปัมทุกขาปม,มุตจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจยาอาจาริยุปัจชายะสุกิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพทุกขาปมุตจันตุสัพเพอาจาริยุปัจชยายะสุกิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพณขขาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหนตุทุกขาปมุตจันตุสัพเพสมติดนางสมมิธจันตุโว บทสวดหลวงปู่ทวดนะโมโพทธิสัตโตภาคันติมายะอิติภควานาโมพทธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานาโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาบทสวดปันติทานคาถา,า,ายาเทวตาสันนิวิหารวาวสินีถูเปคเรโพธิฆเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรัมรมทาเนนะพวันตุปูชิตาสถิงกรโรนเตทะวิหารัทะเลเถระจามัต ชาวากาจะพิกาโวสารามิกาธานปาธานป,าานปาตีอุปปาสกาขามาจะเทวานิขามาจะอิสาราสปานะปูตาสุขิตาภควันตุเตชาลาพุทธชาลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสธชาตาอาทาโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวารังปัะ จตเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยังทาตุจีรังสังสัทธังธรรมโมธรรมมัทธราจะปุคลาสังโคโหนตุสมโควัปถายะจะมิตายะจะอัมเหรขตุสัมสัทธโมสัเพปิธรรมจาริโนุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเมาริยับ เวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาเสนทมสัมมาทาังเปเวชตโตกาเลเทโวปวัตสตุพุธิภาวะสัต,ตา,นา,สมมานังสมิธทางเนตุเมทนิงเมตตาปิตาอาจะอัตตาชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทาท บทสวดเทวตาอุยโยชนาคาถาบทสวดเทวดาทุกขปัตตาจะนิิตทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสเเพปีปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมพตังปุญญาสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานันทะนันตุสัทายะสีลังลักขันตุสัพทา พาวนาภิราตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังคังลักขันตุสัพพาาเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตระโหตุสัพพังสุมังคลักขันตุสัพพาตาลักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตางสัเพพุทธาพระลปัตตาปัจเจกานังใจยังพลังอรหันตานังจะเตเฉนะลักขันพันธมิสัพพโสหนึ่งสัเพพุทธาพระลปัตตาปัจเจกานังใจยังพลังอรหันตานังจะเตเชนะลักข응ันพันธมิสัพพโสสองสัเพพุทธาพระลปัตตาปัจเจกานังใจยังฝลังอรหันตานังจะเตเชนะลักขันพันธมิสัพพโสสาม สัพเพพุทธาพระลพตตาปัจเจกานังใจยังพลังอรหันตานังจเตเชนะสัพพโสสีสัพเพพุทธาพระลพตตาปัจเจกานังใจยังพลังอรหันตานังจเตเชนะลักขันันธามิสัพพโสห้าสัพเพพุทธาพระลพตตาปัจเจกานังใจยังพลังอรหันตานังจเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสหกสัพเพพุทธาพระลพตตาปัจเจกานังใจยังพลังอรหันตานังจเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสเจ็ด สเพพธรธาพระปฏาปัจเจก,กานังเจยังพลังอรหันตานันจะเตเฉนละลักขันพันธมิสัพพโสแปดสเพพทธทราพระปฏาปเจก,กานังเจยังพลังอรหันตานันจะเตเฉนละลักขันพันธมิสัพพโสเก้าขอขั้นนั่งสงบกายให้นิ่งหายใจเข้าออกชา้าๆผ่อนคลายร่างกายกาารักษาความสงบจากนั้นตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วว่าด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสายายพระพุทธมนต์นี้ ขอข้าพเจ้าน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล์แด่องค์สมเด็จพระสัมพรพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินาพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งคกร่ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งพวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีข้าพเจ้าเลย ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคาสอนอ่ตั้งมั่นในธํามคาสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานขอทั้งเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญครั้งในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุงมงคลพระปิตตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยฝ่าลาวร้มถึงวัตถุงมงคลทั้งปวง ที่สสิ่งอมูลเล็จ,จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเพยวายนุภาพลิพธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิ่งมงคลแก่ผู้ครอบของทุกประการเทินสาธุครับ EP ที่2